ไข่แะหยิบตะเกียงไขใครจะหยิบเ,เ,เสื้อกั๊ใครจะใส่อราทั้งแล้วแต่งภายในตรงแลว้วก็คนออกไปก่อนนั่นคือทางฟังของน้ำคำสามคำสามคำดูแต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับครบทัสามชิ้นไม่ต้องวิกซ์กับครับไม่ต้องวิกซ์กับไปนั่งไปนั่งครับแต่งตัวเสร็จแล้วไปนั่งแต่งให้ครบสามสามคำมาร์คดีมาร์คดีมาร์คดีรองเท้าถุงเท้า โาบาลันลูกปุ้งแต่ตัวให้เรียบร้อยก่อนวิ่งนะครับไ่งั้นเราถือว่าฟ้าสามีไปมีการช่วยถทนะมันาจะมีเศรย่างี้แล้วเที่เศาต้นๆๆเยามี นับคันลุกปุ้งไข่เอ้ยโทษตาโอ้ยนับคำครับนับคำตามมาด้วยบันลังปัดตูมนั่งลงเลยนะครับนั่งลงใครถึงเชิดชัยนั่งลงก่อนนะครับใครเปลี่ยนแะล้วผู้ชายก็นั่งผู้หญิงก็นั่งเลยนะครับเพราะม่งาง้นจะสับสน ปูนทางปูนตายอย่าเจริญไปแต่งตัวไปไม่ได้นะครับกรรมการจะจับเาาปากนีจะต้อช่วยเช็คดัวด้วยครับจำนวนภาษาถึงสามนะครับยังเหลืออีกสองถัดนะครับฝั่งชายเช็คดูนะครับหลายๆทีมงผู้หญิงสามถัดแล้ว ต่างฝั่งลุงปวงว่ายัางไงลุงปวงเสื้อแขนรบด้วยกันปากนี่มันตูมไปไหนทำไมไม่เห็นอยู่ในจอทีวีแทปรปทุกเงินแทนรปทุนทองไปไหนเลยออกมาแล้วลุงปง้วงน้ำคำ นับคำไม้สุดท้ายนี่ยังไปช่วยกันถอดนะครับอย่าช่วยกันถอดช่วยกันใส่ไม้สุดท้ายจะเป็นผู้ชายฝั่งตะวันออกนะครับพี่น้อยฝาใครใครออกไปนี่ยังใครถึงครบนั่งนั่งลงแลงวนั่งลงนั่งลงนะไทยนั่งลงไทยครนับคำดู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 แต่งตัวครบไหมเช็คด้วยอันดับสองไทยบรรทุนอ่ะก็มายังไงสามอ่ 别别，再来个赛